น้องไปไหนมา น้องไปไหนมาคะ
ที่ไข่ดูสาว
น้องไปไหนมา
แง่แง่
น้องไปไหนมา น้องไปไหนมาคะ
ดูดูที่
ไหน
ที่
น้องไปไหนมา
ให้พ่อดูหน่อย
ไหนน้องไปเซเว่นมาน้องได้อะไรบอกก่อน อ่าไหนบอกก่อนมีอะไรบ้าง
ไดโนเสาร์มีไดโนเสาร์
เหรอ
ไข่อะไรนะ
ไข่อะไรคะ
ไดโนเสาร์
ไข่โดนไดโนเสาร์
เหรอ ซื้ออยู่ไหน
ที่ที่ที่
เซเว่น
ซื้ออยู่เซเว่นเหรอ ที่อื่นมีขายไหมคะ อ๋อไหนมันเป็นยังไง ไหนดูซิ ไหน โอ้ หนูอยากได้เหรอ
ได้
เหรอ ไม่ต้องแกะเนาะ เอาไว้อย่างนั้นแหละ ต้องแกะไหมคะ แกะ แกะแล้วข้างในมันจะมีอะไร มันมีขนมหรือมีอะไรลูก มันกี่บาท กี่บาท กี่บาทคะพ่อ
รู้ไหมกี่บาทลูก
กี่บาท น้องมีตังค์ซื้อเหรอ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่ะ เอาแล้วน้องไปได้มายังไงคะ
ใครให้ตังค์
ใครให้ตังค์
แม่
แม่
เฮ้ยแม่หรือพ่อ พ่อ พ่อให้ตังค์แม่
คิดนะ
เงินอยู่กับแม่
อืมอ่ะแกะแกะแกะไหมแกะไหมลูก
โอ้เหรอเอาแกะ เอาช่วยกันแกะกับพ่อ
โอ้โอ้ได้ไหม โอ้
แกะได้ไหมล่ะ
ได้ได้ได้ โอ้เหนียวเหนียวเหนียว
โอ้โอ้มันน่าตื่นเต้นไหมลูก
อืม
โอ้ มันจะไม่กัดมือพ่อเหรอคะ
ไป
ฮะ หนู หนูต้อง หนูต้องถอยห่างๆได้ไหมลูก มัน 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 มันจะกัดมือหนูไหม
ไม่
หนูเดินไปเอากรรไกรสีส้มอยู่หลังตู้
อ่ะได้แล้วลูกได้
อ่าได้ละไม่ต้อง โอ้ แม่ แม่ใช้น้องไปเอากรรไกร แม่ก็ช่างคิดเนาะ น้องไม่ให้ไปถือกรรไกรนะลูก อุ้ย แล้วพ่อระวังมันจะกัดมือพ่อนะคะ
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห แล้วนี่ถุงขนมนี่ไม่สนใจเลยเหรอนี่ โอ้โห ให้น้องแกะ ให้น้องแกะ ให้น้องแกะ
เดี๋ยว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 ลูก
ช่วยกันช่วยกันเออ
พ่อเอา อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบหลุด
อุ้ยอุ้ยอุ้ย แล้วมันมันจะกัดไหมมันจะกัดไหมคะ
เอาเอาดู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 พ่อพ่อ พ่อกลัวเว้ยพ่อกลัวน่ะมันอะไร
มันจะกัดไหม เอาเขย่า มันจะไม่แตกเหรอลูก มันคืออะไรคะ
มันคือไข่ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์
ไข่ไดโนเสาร์
ต้องแกะแบบไหนล่ะคะทีเอาทุบเหรอ มันมีอะไรปุ่มๆกดหรือเปล่า
ไข่ไข่ไม่แตก
ไข่ไม่แตกทุบ น้องทุบเลยเฮ้ย
อุ้ย พ่อกลัว
เฮ้ยอ๋อมันจะกัดมือหรือเปล่า
พ่อกลัว พ่อกลัวพ่อกลัวลูก
อย่าระวังนะ มันตั้งเก้าสิบเก้าบาทนะ มันจะพังไปเฉยๆนะ
มีมีไข่ไดโนเสาร์เว้ย
เออแกะแกะแกะลูกแกะลูกมันจะหนีบมือนะ
ช่วยกันหนีบมือนะ ว้าย แค่นั้นเหรอ
ไหนอุ้ย ว้าว
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวมันคืออะไรนี่ลูก
มันคืออะไรคะ
มันคืออะไรลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาทำไมเขาหลอกเอาเงินแม่ง่ายจังเลยลูก
มันโฟมนั่นนี่ลูก
มันมันกี่บาทคะ
เขาเอามาทำอะไรลูกมัน
ว่าว่า
มันคืออะไรลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเฮ้ย
เดี๋ยวมันมันเหมือนมันเหมือนตัวพ่อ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 ดูตัวข้างหลังอ่ะ
ไข่ ไข่เรือบา อะไรอยู่
ดูดูตัวที่อยู่บนโต๊ะน่ะ เอามาดูซิ เออเออนี่ไอสีส้มๆอ่ะใช่ เออ ไอตัวนี้มันวิ่งได้นะลูก น่ะ แล้วตัวนี้มันวิ่งได้ไหมนี่
อุ้ย
แล้วตัวนี้มันวิ่งได้ไหมคะ
นั่น
น่ะ ตัวนี้มันวิ่งได้แล้วตัวที่หนูซื้อมามันวิ่งได้ไหมล่ะ
ไป ไป
ไหนคุณแม่ขอดูหน่อย
แม่แม่ไทย อยากจะ
มันมันมันเป็นอะไรแม่แม่ขอจับหน่อยได้
โอ้ย
แม่
ไหม
โอ้ยอยากเอาใส่ไหมเอามาใส่ไหม
มันเป็นอะไรคะนี่ มันใช้ทำอะไรได้พ่อ
แม่คะ
ปืนเห็นเห็นหมดลูกปืนเนี่ย
โอ้โอ้มันเป็นลูกป
แต่ว่าลูก
ื
ปืน
น
อย่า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 
แล้วมันแล้วมันจะยิงยังไงพ่อก็ไม่รู้จัก
มันไม่มีวิธีใช้เหรอ
โอ้นี่เด้นี่เด้ แต่มันพ่อกลัวน่ากลัวมันอันตรายนะลูกเดี๋ยวนี่นี่นี่ นี่
เอามันโดนตานะ อุ้ย โอเค ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะคุณพ่อก่อนลูก สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ คุณพ่อซื้อให้เร็วๆ ไม่ไม่จะปิดกล้องแล้วน้องขา ไม่ไม่ได้อีกนะ หนูต้องขอบคุณค่ะก่อนเร็ว
อืม
ยกมือไหว้ขอบคุณค่ะก่อน
อืม อืม
ไม่เอา หนูขอบคุณค่ะคุณพ่อก่อน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อนสิคะ ไม่น่ารักเลย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะไป
บ๊ายบายกล้องด้วย
ใส่ไข่ไดโนเสาร์
โอเค ไม่สนใจละ
เออใส่เอาใส่เออ